Ah, mantap.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยเลยนะครับ พบกับผมแบกตือนะครับ คลิปนี้ผมมาแจกมอดรถธีรภัทร์ทรงเสาคู่นะครับท่านผู้ชม คันนี้เป็นทรงเสาคู่นะ เดี๋ยวผมจะมาพาดูระบบคร่าวๆกันเลยนะครับ ระบบแรกนะครับที่ผมจะพาไปดูก็คือระบบประตูนะครับ นี่นะครับ เปิดประตูมาก็จะมีลำโพงออกมาประมาณแปดดอกนะครับ รวมด้านหลังด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูไฟเลี้ยวนะครับ เนี่ยอันนี้ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายก็ปกติดีนะครับ ก็เลี้ยวได้ปกติดีนะครับ เดี๋ยวมาดูไฟเลี้ยวขวานะครับ นี่นะครับ ไฟเลี้ยวขวาก็ปกติเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูระบบข้างบนกันเลยนะครับ ระบบที่เป็นระบบสามระบบครับ ระบบแรกก็จะเป็นระบบโหลดเตี้ยนะครับ ระบบที่สองก็จะเป็นระบบเปิดประตูตรงคนขับแล้วก็ประตูฉุกเฉินนะครับ ระบบที่สามจะเป็นตรงเปิดฝากระโปรงตรงห้องเครื่องนะครับ นี่เลยนะครับคันสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลิงก์ผมทิ้งให้ด้านล่างคลิปนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพามาดูไฟผ่าหมากนะ นี่นะครับ ไฟผ่าหมากก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามมาก เดี๋ยวพามาดูไฟหน้ารถนะครับ อันนี้ไฟต่ำนะครับ อันนี้ไฟสูงนะครับ กราบก็ปกตินะครับ นี่ครับไฟอะไรปกตินะครับ เป็นนึงนะนี่นะครับ ถ้าเปิดตรงที่ปัดน้ำฝนมันจะมีไฟออกมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมไปดูด้านหลัง ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูภายในนะครับ เดี๋ยวผมปิดระบบก่อน นี่นะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ คันนี้ค่อนข้างเก็บรายละเอียดดีมากเลยนะครับ นี่นะครับ ภายในก็ประมาณนี้นะครับ สวยงามมาก เดี๋ยวลิงก์ผมทิ้งให้ด้านล่างคลิปนะครับ อุ้ยชนชนชน นะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ
I won't break a heart, no. Where is your